ตลาดอะไรคะเนี่ยที่คนมายืนต่อแถวเข้าตลาดก่อนเวลาเปิดขนาดนี้นะคะ MIEW จะพาทุกคนนะคะไปเดินตลาด Again and Again นะคะ Influencer Second Hand นะคะ ก็คือเขาจะให้ Influencer เนี่ยมาปล่อยของตัวเองนั่นเองนะคะ คือราคาน้องเนี่ยมีตั้งแต่ สิบ บาทจนถึงหลักพันเลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้MIEWจะพาไปดูว่ามีของน่ารักเจ๋งๆ แนวๆแบบไหนกันบ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มานะ คือตลาดเนี้ยเขาจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท สิบสอง นะคะ อยู่ในตลาด เอส ดับเบิลยู วัน Market นะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยมาแนะนำว่าต้องมาให้ได้เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะเขามีร้องเพลงมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ แล้วก็มีบูธของแบบอินฟลูเอนเซอร์เยอะมากมีของเจ๋งๆ แนวๆ บางอย่างนะ ไม่มีตำหนิเลยนะทุกคนคือแบบเหมือนของใหม่เอามาปล่อยในราคาที่ถูกลงอ่ะ ใครที่อยู่แถวอโศกนะคะ หรือว่าสุขุมวิท สิบสอง นะคะ แวะมาได้เลยนะคะ คือของน้องแบบว่าน่ารักทุกบูธอ่ะ เห็นแล้วแบบโหยอยากได้อ่ะ มีเครื่องสำอางด้วยนะทุกคน ถ้าใครมานะรับรองว่าได้ของติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอนนะคะ ย้ำนะคะทุกคน Again Again เขาจะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยก็จะเจอกับบูธตลาดขายของทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นปล่อยของมือสองเนี่ยแนะนำให้มากันวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ของจะเยอะมาก มากันเลยค่ะ ลง บี ที เอส อโศกนะคะ แล้วก็เดินมานิดนึงตรงโคเรียทาวน์เลยจ้า